รากุมภาพันธ์เนี่ย
ครับ
เราเลยแวะเข้ามาดูแต่ช่วงอื่นนี่จะจำนวนนกจะน้อย
อ๋อมันน่าไกลครับอย่างเงี้ยคือเป็ดแดงเนี่ยเขาเป็นเป็ดอพยพใช่ไหมฮะ
มีประชากรบางกลุ่มมันอพยพ
แล้วก็บางส่วนก็ไม่
บางส่วนก็ประจำอยู่ประเทศไทยอย่างถ้าเกิดเราเจอในช่วงฤดูฝนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกที่เป็นประจำถิ่นของประเทศไทยแล้ว
ครับ ครับ ในการวิจัยนะครับมันซึ่งได้ข้อมูลมาเพื่อเอาไปทำอะไรอะครับ
เช็คชนิดนกก่อนว่าของเราทั้งประเทศเนี่ยมีชนิดอะไรบ้างจำนวนเท่าไหร่เพื่อจะดูคร่าวๆว่าประชากรของนกกลุ่มเนี่ย ในพื้นที่ในประเทศไทยนี่มีเท่าไหร่ ส่วนที่เรารับผิดชอบก็อยู่ในช่วงที่นครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเราก็ดูประชากรในช่วงนี้แล้วพอเมื่อเราได้รับข้อมูลปุ๊บเราจะส่งเข้าส่วนกลางคือกลุ่มวิจัยสัตว์ป่าที่อยู่นั่งอยู่ที่กรม
อืม ครับ
ตัวนั้นจะเป็นคนวิเคราะห์ข้อมูลว่าทั้งประเทศเนี่ยมีประชากรนกอยู่เท่าไหร่
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดเราทำทั้งปีเนี่ยเราจะรู้ว่ามีการเพิ่มขึ้นหรือลดลงของนกในแต่ละชนิดเนี่ยปริมาณเท่าไหร่
ครับ
แล้วมีประชากรกลุ่มไหนบ้างที่มีประชากรลดลงอย่างผิดปกติหรือเพิ่มขึ้นอย่างผิดปกติ เราก็สามารถจะมาใช้ข้อมูลในการจัดการนกชนิด
อ๋อ ครับ
นั้นชนิดนั้นได้
อ๋อเพราะอะไรสถานีวิจัยสัตว์ป่าบึงบอระเพ็ดเนี่ยครับถึง เน้นในเรื่องของนก
งานหลักที่เขาตั้งตัวสถานีวิจัยสัตว์ป่าบึงเพชรขึ้นมาเพื่อจะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับ การบริหารจัดการเกี่ยวกับพื้นที่ชุ่มน้ำซึ่งเราได้รับพอตรงนั้นมาปุ๊บเนี่ยการจัดการพื้นที่ชุ่มน้ำก็ต้องดูสปีชีส์ที่อยู่ในพื้นที่ชุ่มน้ำก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นนกน้ำ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะ เข้าใจเรื่องของนกมากกว่า
ก็
ที่อื่นๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับเพราะว่าเรามีความเชี่ยวชาญในด้านนกมากกว่าสถานีวิจัยอื่นๆ
ในอดีตนกปากห่างเป็นนกอพยพมาจากประเทศอินเดียและบังคลาเทศแต่มีบางส่วนอพยพกลับไม่ทันและแถมประเทศไทยก็ยังมีพื้นที่ทำนาพื้นที่ชุ่มน้ำมากพอที่จะเป็นแหล่งอาหารของนกปากห่างอย่างเช่นหลักๆก็คือ หอยเชอรี่นั่นเองครับ จนทำให้ตอนนี้นกปากห่างทำรังวางไข่และมีประชากรเพิ่มขึ้นกระจายอยู่ทั่วประเทศไทย จึงจัดได้ว่าเป็นนกประจำถิ่นไปซะแล้วครับ พี่เอิร์ธอย่างที่ตอนนี้ที่โดยส่วนใหญ่แล้วที่บึงใหญ่เป็นยังไงครับเราเห็นเจออะไรบ้างเอ่ย
คือสภาพคือน้ำมันแห้งกว่าปกติมากครับแห้งกว่าทุกปีคือทุกปีในน้ำตรงนี้บริเวณนี้จะเป็นน้ำทั้งหมดแล้วก็นกส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเป็ดแล้วก็จะมีพวกนกชายเลนบางกลุ่มพวกชายเลนน้ำจืด
ครับ
พวกจะมีปากห่างด้วยแล้วก็ตรงที่เราผ่านมาเมื่อกี้จะเป็นโคโลนีนกแขวกแต่ช่วงนี้รู้สึกว่ามันคือพื้นที่ค่อนข้างจะแล้งมากคือนกก็ไม่อยู่ครับจะมีเป็ดแดงที่มาอาศัยช่วงกลางวันที่เขามาพักผ่อนตรงนี้จะเป็นบึงน้ำอยู่ก็เลยเห็น
อืม
ยังพอจะเห็นเป็ดแดงซึ่งเป็ดแดงกลุ่มนี้ก็คือเป็นนกประจำถิ่นเรา
ครับ
คือกลุ่มนี้นกไม่อพยพกลับ
ครับ
นะครับ
ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บึงอีกที่หนึ่งนะครับชื่อบึงทุ่งหงส์ครับช่วงนี้แล้งครับยิ่งปีนี้แล้งสุดๆเลยบึงที่เห็นข้างหน้านี่คือน้ำแห้งหมดเลย ตอนนี้ครับเห็นพี่เอิร์ธบอกว่าเจอ หัวโตเล็กขาเหลือง อย่างกลุ่มที่เห็นนี่มีสักกี่ตัวครับพี่ไก่
เมื่อกี้พี่เชษนับได้ประมาณ16ตัวครับ แล้วไกลๆนู่นก็อีก2ตัวรวมแล้วได้ประมาณไม่ถึง20ตัว
ครับ
ก็เป็นข้อมูลที่ดีนะครับเพราะส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยเจอ
ครับ
เพราะส่วนใหญ่เขาจะเป็นนกอพยพ ตัวนี้เป็นข้อมูลที่ดีมากเลยตัวซ้าย
โอ้โห
ตัวเล็กขาเหลืองเนี่ย
คนที่ผมเห็นเนี่ยครับ กลุ่มนกยางนี่ เยอะมากเลยนะครับตามต้นไม้นะครับก็มีสีขาวๆเนี่ยเหมือนกับต้นไม้หอกลูกเป็นนกเลย ที่นี่เนี่ยถือว่ามีกลุ่มของนกยางที่มาทำรังวางไข่แล้วก็เราจะได้เห็นเยอะที่สุด ในประเทศไทยเลยครับผมก็เชื่อแล้วแหละว่าเยอะมาก
ถ้าเกิดเราเจอปริมาณขนาดเนี้ย
ครับ
วิธีการนับเนี่ยอาจจะนับไม่ไหวทีละตัว
ครับ
อาจจะให้เป็นการประมาณเป็นกลุ่มๆ
ครับ
อาจจะกลุ่มละ20หรือกลุ่มละ50หรือกลุ่มละ100ก็ประมาณว่า100
อืม
200 300
ครับ
ถ้าเกิดเรานับจริงๆ <laughs> ตัวเลขเราจะค่อนข้าง จะนับยาก
ครับ ป้าทำไมถึงดูแลนกซะเยอะขนาดนี้ครับป้าชอบตรงไหนอะครับ
แบบเขามาพึ่งใบบุญเราอยู่อะลูกแบบว่าถ้าเราเหมือนกับว่าเราไล่เขาไปแกก็ไม่มีที่จะอาศัยอะลูก
ครับ อย่างพวกนกพวกนี้ที่มาอยู่เนี่ยยายเห็นตั้งแต่สมัยไหนอะครับนานหรือยังครับ
36 37เพราะว่ายายตอนนั้นก็ยังไม่ได้ห่วงไปทางการนะ36แน่นอนเขายังมายืนยิงกันเนี่ยหน้าบ้านเนี่ย
ครับ อ๋อ
ยายก็ยังไม่ได้ห่วงพอ 37เข้ามายายโข
ครับ
ถ้าใครอยากได้นกยายไก่ตุนบ้านไปเลือกเอาจับเอาได้ทันที แต่ขอนกไว้
ครับ
ตั้งแต่วันนั้นเขาก็หยุดกันเลย
ที่ทางระเบียงคุณยายนะครับ มุมเปิดกว้างออกไปนี่คือ ต้นไม้ทุกต้น นกล้วนครับต้นไม้ออกลูกเป็นนก โอ้โหเยอะเลย ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาเนี่ยครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับที่เราได้สำรวจมา
อย่างวันนี้ที่เราไปสำรวจทั้ง4-5 ที่เนี่ยจะเห็นว่านกค่อนข้างจะน้อย
ครับ
นะครับก็บอกแล้วว่ามันจะเป็นช่วงฤดูกาลที่นกอพยพได้กลับไปแล้วเหลือแต่นกประจำถิ่นของเราประชากรอาจจะน้อยลงนิดนึงแต่ตรงนี้เป็นแหล่งที่เขาเป็นแหล่งเกาะพักนอนของเขาแล้วก็เป็นแหล่งทำรังวางไข่ของเขานกเลยค่อนข้างจะเยอะนิดนึง
ครับ ครับ
ครับ
ที่บ้านวังเป็ดแห่งนี้ก็ ในวงการ นกใช่ไหมครับดูนกเขาก็จะทราบว่าถือเป็นนกกลุ่ม
ดูนก แหล่งทำรังวางไข่นกยางที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเขาโฆษณาไว้อย่างนั้นนะ
ครับ ครับ <laughs> แล้วจากการพิสูจน์แล้วพบว่า
น่าจะเป็นอย่างที่เขาว่าครับเพราะอย่างบางช่วงเราจะเห็นว่านกค่อนข้างจะเยอะมากในกลุ่มนกยางนะครับ
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะมากยิ่งตอนนี้มีนกปากห่างเข้ามาสมทบด้วยยิ่งปริมาณค่อนข้างจะเพิ่มมากขึ้น
ครับสำหรับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเย็นนะครับที่นี่เราอยู่ แม่น้ำยม นะครับส่วนหนึ่งของแม่น้ำยมครับที่บ้านวังเป็ดจังหวัดพิษณุโลก
โลก
ครับ เห็นในช่วงนี้นะครับนกก็กำลังจะบินกลับเข้ารังเข้าที่พักกันกลับนอน หัวหน้าไกลครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
โบกบินเลยไปสู่อีกฟากฟ้าไกลนกเอ๋ย อาจมีภัยมากมายอาจเจอลมแรงอาจจะพบและเจอเหตุร้ายเจ้าจะทำเช่นไร แต่วันนี้บนเส้นทางนี้ยังจะมีฉันช่วยภาวนา เหล่านกเจ้าคงจะพร้อมเพราะได้เวลา บินไปยังขอบฟ้าไกล ไปให้ถึงที่ตรงนั้นข้ามฟ้าไปสู่ดินแดนที่แสนอบอุ่นด้วยกัน
ตอนนี้ครับเราออกเดินทางนะครับ เรือก็กำลังเลาะอยู่ในคลอง ซึ่งกำลังจะมุ่งหน้าออกสู่เป็นบึงกว้างนะครับ คือบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ครับในช่วงนี้เนี่ย ทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นช่วงแล้งนะครับ และในปีนี้เนี่ยจากที่ได้มีโอกาสพูดคุยกับเจ้าหน้าที่และชาวบ้านนะครับเขาก็จะบอกว่า ปีนี้เนี่ยแล้งกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา ซึ่งแล้งมากสุดๆเลยครับ โดยลำพังเรือเองเนี่ยครับเราเห็นได้เลยว่า จะเหมือนกับ ท้องเรือเนี่ยเกือบจะถึงพื้นอยู่แล้วครับ บางจุดก็ท้องเรือติดนะครับ ก็ต้องค่อยๆค้ำถ่อ เข็นจนหลุดออกมาได้ น้ำตื้นเขินมากครับ แต่ว่าเราก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสครับ ในช่วงนี้แล้งๆก็ อาจจะสังเกตพวก นกที่มาทำรังวางไข่บนพื้นดินได้ง่ายนะครับ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะ มุ่งหน้า เข้าสู่เกาะวัดครับ ช่วงระหว่างทางเราก็จะเห็นสังเกตนะครับ มีกลุ่มของนกน้ำ เยอะเหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นพวกกาน้ำ นกปากห่างกลุ่มนกยางต่างๆครับ ที่จะสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับ ถ้าโชคดีเราอาจจะได้มีโอกาสเห็น นกช้อนหอยดำเหลือบ
โบกบินไปมาอยู่บนท้องนภากว้างใหญ่ เจ้านกช่างน่าดูโบกบินไปผ่านภูเขาทะเลกว้างไกล บินไปไหนเจ้าคงรู้เมื่อปลายฝนเริ่มจะผ่านพ้นและเมื่อลม
ออกจากคลองตรงบริเวณ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าบึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยครับออกมาสักนิดนึงนะครับเราจะเจอ เป็นบลาย ที่จะมาดูนกอันแรกเลยครับเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูครับว่า แถวบริเวณนี้มีอะไรบ้างนะครับ ที่ผมเห็นนะครับรอบๆข้างนี่คือ เป็น บึงที่เต็มไปด้วยดอกบัวนี่ครับสีชมพูนะฮะ สวยมากเลยแล้วก็เห็นมีนก ในช่วงเช้านี่ครับออกหากิน พอสมควร แต่ว่าเข้าไปซุ่มอยู่นี้